สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เขาก็ spoil มาแล้วนะครับผมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วว่าเป็นอีเวนท์จี้นะครับผมมีจี้ใหม่อีกหนึ่งจี้ซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่า โดรนก๊อปปี้ซูเปอร์ไดเมนชันนะครับผมส่วนอีเวนต์ลูกอมดาวก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด เราไปดูความสามารถของจี้ใหม่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นจี้ที่เหมาะสมกับตัวละครใหม่อย่างน้องแวมไพร์ดีดีหรือเปล่านะ โดรนก๊อปปี้ซูเปอร์ไดเมนชันนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสร้างแลนด์มาร์คผุดเพิ่มเติมเนาะบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายไปยังมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษใดก็ได้ ความสามารถในการผุดเมืองหรอ อืมเหมือนจะเอามากันน้องดีดีเลยเนาะ อืมแต่ไม่มีปัญหานะครับผมเพราะว่าดีดีมีป้ายสีมีผุดก็ต้องมีการป้ายสีด้วยนะครับผมจะกันดีดีอะนะส่วนเวอร์ชัน Limited Edition นะครับผมก็จะกลายเป็นสีส้มเนาะแล้วก็ตรง ตราสัญลักษณ์นี้ก็จะกลายเป็นรูปดาวนะครับผมจากปกติเป็นรูปอะไรเป็นรูปแร่สีม่วงเฉยๆอ่าจบเพียงเท่านี้จิ้นอื่นล่ะ Limited Edition หรอ อืมมันมาใหม่ตอนนี้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเควิธีการหานะครับผมอีเวนต์นี้เราสามารถหาได้จากการที่เราน่าจะต้องสะสมนะครับผมสิ่งเล็กๆที่มีชื่อว่า จึ๊งพลังของโดรนก๊อปปี้นะครับผมก็คือตราของน้องนั่นแหละห้าอันนะครับผมเอามาแลกเป็นโดรนก๊อปปี้ซูเปอร์ไดเมนชันได้ถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะครับผมก็มีอย่างอื่นให้เลือกเนาะเครื่องกำเนิดหลุมดำกระโดดหรอเป็นความสามารถเป็นจี้ที่มีความสามารถในการเดินหน้าถอยหลังนี่ ลืมเหมือนจะเป็นจี้โหดแต่ทำไมไม่มีใครใช้ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็โดรนก๊อปปี้การเดียนนะครับผมที่มีความสามารถในการป้ายสีอยู่เนาะแล้วก็ค้อนราชาผู้ถูกในประเทศนะครับผมที่เอาไว้เล่นกับน้องดีดีนั่นเองหมัดปืนเพชรนะครับผมหมัดที่มีความสามารถในการป้องกัน debuff สูงสุดแล้วในเกมนะครับผมยิ่งสักกว่าตัวละครซะอีกนะส่วนวิธีการหานะครับผมก็จะแปลกใหม่หน่อยเนาะคือเรานั้นจะต้องหา จี เอ นะครับผมปีกหักของโดรนก๊อปปี้สะสมห้าอันเอามาแลก A บวกหนึ่งอันนะครับผมหูของโดรนก๊อปปี้เนาะและสะสมหูนะครับผมอีกทั้งหมด ห้าอันเอามาแลกเป็นพลังของโดรนก๊อปปี้ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราจะหาพลังห้าอัน ก็เอาห้า ไปคูณห้าแล้วก็ไปคูณห้าอีกทีนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคำนวณถูกหรือเปล่า ห้าอันได้อันนี้ หาอันนี้ห้าอัน เอามาแลกอันนี้อีกห้าอัน หาอันนี้แค่ยี่สิบห้าอันเหรอ ไม่ยี่สิบห้าอันได้อันนี้อันหนึ่ง เฮ้ยยี่สิบห้าอันได้อันนี้อันหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้าชิ้นเหรอ คำนวณแบบยากๆเพราะว่าสับสนอยู่ <laughs> ไม่เก่งคณิตนะครับผมขอโทษด้วย โอเคร้อยยี่สิบห้าอันมันเยอะกว่าปกติปะปกติเราหา A แค่ คำนวณถูกปะเนี่ย ถูกเนาะ ห้าคูณห้าคูณห้า โหเยอะอะ ไหวป่ะ ถ้าเยอะแบบนี้อัตราการ drop มันต้องเยอะเว้ย ถ้าเกิดว่าอัตราการ drop มันไม่เยอะอะมันจะปิดยากมาก สองหมื่น ปิดไม่ปิดยังไม่รู้เลย อัตราการสุ่ม item นะครับผมพลังของโดนดาวโดนกับอ๋อมันยังมีความสามารถในการ เดี๋ยวก่อนนะตั๋วสุ่มซูเปอร์เครื่องรางคืออะไร เอ๊ะ เอ๊ะเราต้องสุ่มเครื่องรางตรงไหนเหรอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เราสุ่มเครื่องรางแพลตินัมเหรอ ฮะ อะไรเนี่ย สุ่มอะไรอ่ะ แพ็กเกจ อึ๊บอึ๊บ อ๋อสุ่ม สุ่มแพ็คสองร้อย ถ้าเกิดว่าซื้อเยอะก็ถูกลงมาหน่อย นี่เซิร์ฟไทยเริ่มจะมีแพ็คพันแล้วนะ แพ็คเก้าร้อยเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับผม แต่ drop เยอะอยู่ อืม มันไม่ได้มีแค่ไอ้พวกนี้อยู่ในนี้นะมันมีจี้อื่นๆด้วยที่อยู่ในนี้นะครับผมก็คือมันบวกกันแล้วมันไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังของดวงดาว S บวกหรอ พลังของดวงดาว S บวกคือเอาไว้เป็น จี้แรกตรงนี้ใช่ไหม โอ้ น่าสนใจนะแต่ขีดเส้นใต้เวอร์ชัน Limited Edition ไม่มีความสามารถเพิ่มไม่มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มแค่เปลี่ยน skin เฉยๆ ก็ ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนเท่าไหร่เลยเนาะ ก็สู้ๆกันละกันถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้โดน Dimension มานะครับผมหรือว่าจี้อื่นๆในนี้เนาะ อืมหมดเยอะหน่อยแต่มีโอกาสปิด Limited Edition แบบไม่ต้องเติมตังค์นะครับผม สุดยอดไปแหละสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนนะครับผมสุ่มกุญแจแล้วได้ลูกอมดาวเยอะๆเพื่อที่จะได้เอาไปปิดของที่เราต้องการนะครับผมของที่แนะนำนะครับผมก็คือน้องแวมไพร์ดีดีเนาะเล่นดีมากเป็นพริวที่มี costume แบบไม่ต้องเสียตังค์เติม costume เลยนะครับผม ส่วนน้องซินดี้กับน้อง อา ใครนะวินเทอร์ก็ไม่ค่อยแนะเท่าไหร่นะครับผมจะแนะอีกตัวหนึ่งก็คือน้องดีดี้ไปเลยถ้าเกิดว่าใครไม่มี หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกอมดาวนะครับผมก็ เก้าหมื่น ก็ได้ ก็ได้ยุ ส่วนผู้พิพากษานะครับผมก็จะเป็นสายล้มใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่ชอบเล่นวีวีดีดีใส่วิกก็เล่นผู้พิพากษาไปใส่ล้ม แต่กับอดูบิส ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มี เก้าหมื่น มี แปดหมื่น ก็เลือกอดูบิสมานะครับผมจบตามนั้นส่วนจี้ก็แล้วแต่แรงศรัทธาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปจริงๆแล้วล่ะพบกันในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผม นะครับ ไปละครับจุ๊บๆครับ